ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club
นู่นไง
ร่วมกับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
โค่ยโทนิคุรุ
พ่อพาไปดูไหม
เอา
บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวเนี้ยเลย
ไปไปดูนกยูงไหม
ภาพบ่อยางที่เรียงรายอยู่เต็มโรงงานนะครับ บ่อน้ำเต้าหมายเลขแปดภายในบ้าน Cooling Tower สี่เหลี่ยมที่กำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ รวมทั้งบ่อโตไซหลากหลายบ่ออันเรียงราย ทั้งหมดคือบางส่วนของชายผู้นี้
ปรากฏว่าปลามันสวย
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็เอาเลยตอนนี้หนักเลยตอนนี้เอาใหญ่เลยตอนนี้
อืม
เพาะใหญ่เลยเนี่ย เดือนหนึ่งต้องเพาะสองแม่ เพื่อจะโอ้
โอ้โห
โหดูแลกันเหนื่อยมาก
ลูกเป็นล้านเลยดิ
เอ
สองแม่แม่ละสี่แสนก็ล่อเกือบจะล้านตัวนะโอ้
อ ใช่ครับ ใช่ครับ เยอะมากครับ เยอะมาก
โอ้โห
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ตายก็ไม่มี เพราะว่าเราดูแลมันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันจะเห็นชัด
อ่า อ่าสูญเสียน้อยเลย
มันจะเห็นหมดเลยมันจะเสียหายน้อยมากเปอร์เซ็นต์รอดมันเยอะมาก
อ่า โห
แต่พอถึงประมาณเราเลี้ยงอยู่ประมาณสัก สองเดือนเนี่ย มันประมาณนิ้วกว่าเราก็จะเห็นลายละเราตอนนี้เราก็เริ่มจะคัดปลาเหยื่อทิ้งแล้ว
อืม อ๋อ
เราก็เริ่มเลิกคัดปลาเหยื่อทิ้งแล้วเก็บปลาที่มีลายเอาไว้เลี้ยงต่อ
อืม
แต่ผมบอกให้เลยนะเลี้ยงแบบวิธีนี้ต้องลงทุนเยอะมาก
อืม
เพราะหนึ่งปลาคาร์ฟเนี่ย เลี้ยงอาหารต้องใช้อาหารสดเท่านั้นถึงจะโตเร็ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ผมจะมีคนที่ส่งลูกไรแดงให้ผมเนี่ย ทุกวัน
อืม
ตีสามผมจะลูกน้อง ตื่นขึ้นมารับไรไรแดงวันละสามสิบกิโล
อืม
โลละแปดสิบบาท
อืม
ต้องกินอยู่อย่างนี้ประมาณสี่สิบห้าวันถึงจะเห็นลาย
นี่ นี่จ่ายกันเป็น
อันนี้อันนี้ต้องคิดเอาว่ามันต้นทุนต้องใช่ฮะ
เดือนจ่ายกัน ค่า ต้นทุน fixed cost ในการจ่ายเลยต่อเดือนต่อวันแล้วนะต่อวันเลยนะเนี่ยต่อวัน
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่อันนี้เรื่องจริงครับใช่ครับ เพราะถ้าเกิดเราใช้อาหารเม็ดใบบดให้มันกินน้ำก็เน่าปลาก็ตาย
อ่า อ่า
ต้องกินอาหารสดแล้วอาหารสดที่เราเลี้ยงนี่นะต้องถ่ายน้ำทุกวัน
อืม
ปลาที่เราเพาะเข้ามานี่ต้องถ่ายน้ำวันละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน
อืม
คุณมีสิบบ่อคุณก็ต้องถ่ายน้ำยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกบ่อ
ใช่ จินตนาการดูนะครับผมผมเคยเห็นบ่อบ่อเฮียซ้งคือพื้นที่บ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่กว้างๆเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่แคบๆอ่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ครับครับ ครับครับครับ เพื่อที่เอามันให้อยู่ให้มันรอด
<laughs> เยอะเยอะมาก อ่า
ผมบอกว่าโอ้โหเลี้ยงปลาคาร์ฟนี่ไม่ใช่ง่ายๆ
อืม
กว่าจะรู้ถึงวันนี้ก็หมดไปหลายหลายตังค์มาก
ค่าความรู้นะ
ครับ แต่ถามว่ามันได้ประสบการณ์มาเยอะมากได้เยอะมาก
โอ้ได้เยอะมากได้เยอะได้เยอะ
เยอะมาก
จริงๆปลาของเฮียซ้งเองนะครับเพื่อนๆพ่อแม่ปลาเนี่ยบอกได้เลยว่ามาจากญี่ปุ่นแท้
ครับ ใช่ใช่
มาจากซาไกมาจากโมโมทาโร่ซึ่งเฮียก็เลือกเป็นพวกโครงสร้าง
ครับ ครับ ครับ
คือปลาใหญ่อะดังนั้น มันถ้าจินตนาการง่ายๆนะมันก็เหมือนกับว่า คุณ ฝรั่ง อยู่ในประเทศนั้นแต่เพียงแต่เขาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วเขาก็มีลูกลูกก็คือฝรั่งนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นฝรั่งแต่แค่อยู่ในเกิดในไทยเฉยๆ
ครับ ครับ
อ่านะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแม่ปลาธรรมดามาเพาะมันไม่คุ้มนะไม่คุ้มแน่นอนเพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายต่อรอบนึงเนี่ยมันใช่น้อยๆเพราะว่าเราใช้ลูกไรวันละสามสิบกิโล
อืม
โลละแปดสิบบาทนี่สี่สิบห้าวันเงินเป็นเท่าไหร่เกือบแสนแล้วนะครับ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราจะไปเอาแม่ปลา ธรรมดาธรรมดามาเพาะไม่คุ้ม
ไม่ได้มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มดังนั้นเราต้องเน้นแม่ปลาดีๆเลยเพราะอย่างน้อยๆเราหวังลูกได้ดีมา
กับผลผลิต อืม เพราะก่อนหน้านี้ที่เฮียซ้งเองไปทดลองที่นิมิตใหม่เนี่ยก็คือ ตรงนั้นเขาใช้พ่อแม่ปลาที่ตัวไม่ใหญ่อยู่แล้วมันก็เห็นเห็นอยู่แล้วว่าผลผลิตมันเป็นยังไงอ่านะครับ
ใช่ครับเขาจะไม่โตอยู่แล้ว ผมก็เลยแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้เขาก็คือผมไปซื้อปลาไทนิปอนประจำเลยตัวละแสนกว่าแปดหมื่นเนี่ยปลาที่ดูแล้วมันท้องปั๊บเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมมาขุนปลาปากสิบเซนขึ้นไปปั๊บผมก็ไปกระเทาะ
อืม
เอาไปเพาะเอาไปเพาะ
อืมอืม
ใครมีปลาใหญ่ผมซื้อแหลกกันสมัยก่อนที่ซื้อมาเพื่อจะทำขาย
อ่า
จริงอย่างที่บอกครับถ้าเราไปเอาปลาเล็กๆมาในการลงทุนแต่ละรอบเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกครับโอ้โหหมดเป็นแสนๆ
อ่า อ่า
ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารใช่ไหม
อ่า
ถ้าเราแม่ปลาตัวเล็กมาไม่คุ้มหรอกยังไงก็ไม่คุ้ม
อืม อืม
แล้วเป้าหมายที่ผมทำเพราะอะไรหนึ่ง ถ้าผมเดินสายประกวดช่วงนั้นเนี่ยผมหาพวกโตไซที่ประกวดแต่ละตัวสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
อืม อืม
โอ้โห เราจะซื้อถึงเมื่อไหร่จะจบเราก็นั่งคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
เพาะเองไม่ดีกว่าเหรอ
แล้วเราคัด
แล้วเราคัดปลาสวยๆไว้ประกวดเองไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม
กด อ่าอันนี้ก็เป็นเป้าหมายอันนึงเลยนะครับ
เราคิดว่า ลงทุนรอบนึงเนี่ยเอาหมดสามแสนเลย
อ่า
กว่าจะได้ปลาขึ้นมาไซส์สองเนี่ย
อืม
ซึ่งมันต้องมีปลาสวยให้เราเลือกไปผสมประกวดบ้างแหละใช่ไหม
มีมีโอ้โหออกมาเยอะขนาดนั้นมันต้องมีมันต้องมีใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ มันต้องมีเป้าหมายมาก็เลยก็เลยตอนนั้นก็การเพาะมาแต่ด้วยความที่ว่าเราก็อยากตอนนั้นเป้าหมายผมก็คือว่าผมอยากให้คนน่ะรู้จักปลาไทยว่าปลาไทยทำได้ดีก็มี
ก็คือ breeder คนไทยเนี่ย
บีอ่ามันก็มีเพราะเป้าหมายเนี่ยผมก็อยากให้แบบว่าไม่ต้องไปซื้อปลานอกหรอกเพราะปลานอกบางทีมันก็แพงเกิน
ทำทำได้ดีเหมือนกันนะอ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมมันแพงเกินความจำเป็น
อืม
ผมก็พยายามสร้างขนาดที่ว่าผมเพาะมาปลาดีๆที่ผมเก็บไปเนี่ยผมเอาไปแจกเลยฮะผมจัดอีเวนต์แจกเลย
อืม ใช่ผมผมผม
เคยได้ไหมฮะ
ผมเป็นส่วนหนึ่ง ผมได้ตัวได้มาด้วยเอาไว้ผมลงคลิปให้ดูด้วยนะครับว่าตัวไหนโอเค
ใช่ ใช่ครับ ครับผมลงทุนแจกเลยแจกให้เขารู้ว่าเนี่ยปลาไทยมันก็ทำดีได้มันก็โตได้ไม่ใช่แบบต้องญี่ปุ่นอย่างเดียว
อ่า ใช่
แต่กระแสมันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
อืมแต่ผมว่าน้อยคนอาจจะไม่รู้มั้งครับ
ว่ามันโดน ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว เฮียซ้งเองอ่ะใช้พ่อแม่จากฟาร์มใหญ่เอามาเพาะอาจจะมีหลายคนอาจจะเข้าใจว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกนอกก็คือปลาในเนี้ยแหละเพาะ
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อันนี้คือความแตกต่างของของของปลาลูกนอกหลายๆฟาร์มในเมืองไทยที่ทำนะครับสำหรับของเฮีย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อันเนี้ย ครับ เพราะว่าผมเคยไปซาไกอ่ะเคนโตโร่ก็เคยบอกผมตอนที่เขามาเที่ยวบ้านผมอ่ะเขาก็บอกว่า
อืม อืม
เวลาเพาะปลาเอาแม่ใหญ่ๆไว้ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ลูกก็จะโต
อืม
อย่าเอาแม่เล็กผมก็จำแม่นเลยว่าเออต่อมานะ
อืมอืม
ต้องใช้แม่ใหญ่อย่างเดียวแม่เล็กลูกก็จะเล็ก
อืม
ก็อย่างนั้นเลยฮะ
อ
ก็เลยืต้องต้องเอาปลาตัดแปดสิบขึ้นไป
ม อืม
นั่นแหละ
อืม อันนั้นปลาจริงๆโดยประสบการณ์ของผมเอง
ครับ
ก็มีหลายหลายหลายรอบนะ
ครับ
ที่ผมได้จากเฮียซ้งไปเลี้ยงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยครับแล้วผมผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยสามสี่ตัวเหล่านี้ก็คือเป็นปลาที่ได้จากเฮียซ้งเอาไปเลี้ยงแล้วพัฒนาการเป็นยังไงนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือเป็นอะไรที่สนุกมาก ย้อนกลับไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เฮียซ้งก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ในการจัดงานประกวดเหมือนกัน
ครับ
ซึ่ง อันนี้น่าสนใจก็คืออันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับเล่าวันเล็กๆก็คือ เอ่องานประกวดของเฮียซ้งเนี่ย ก็จะแตกต่างตรงที่ว่า มีเงินรางวัลด้วย
<laughs>
อันนี้ก็เป็นความสนุกนะครับอันนี้เฮียซ้งเคยจัดอยู่ครั้งสองครั้งนะครับผมจะไม่ผิดอ่า
ครับ ครับ เคยจัดอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ศูนย์ราชการเป็นครั้งแรกเลย
อ่า แล้วก็รู้สึกอีกที่หนึ่งคือ Exclusive
ใช่ที่คุณถูก
อ่าอันนี้ก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับที่เฮียเคยเคยร่วมจัดงานคืออยากให้การประกวดปลามีความแตกต่างแล้วก็มีความสนุกนะครับ
ครับ ใช่ครับมีความสนุกขึ้นมา
อ่ามีความสนุกขึ้นมา
ที่ไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่ผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากในเรื่องของเอ่อที่มาที่ไปจนมาถึงขั้นการเพาะเลี้ยงของเฮียซ้งในการเพาะลูกนอกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวดู อี พี ต่อไปนะครับเราจะคุยกันในเรื่องต่อไป
ครับ
ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม